สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มา ทำคลิปอีกหนึ่งคลิปนะครับผม วันนี้ผมมี พระรุ่นนี้มารีวิวนะครับ นะเหรียญเสมาเจริญพร วัดสร้างนะครับผม รุ่นนี้เป็นรุ่นวัดสร้างนะครับ รุ่นโรยโรยนะครับ รุ่นโรยโรยโรยนะครับผม นะโรยสามตัวนะครับ ที่ระลึกสร้างศาลาวัดห้วยด้วนนะครับ อันนี้ออก อันนี้เหรียญหลวงพ่อพัดสร้าง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อันนี้สร้าง หกสี่ นะครับผม ก็ น่าจะสร้างประมาณก่อนที่ศาลาจะสร้างแล้วเสร็จนะครับ น่าจะ น่าจะประมาณ ต้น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 ปีที่ผ่านมานะ เดี๋ยวมาดูนะครับผม ตลับจะเป็นตลับสีฟ้าอย่างนี้นะฮะ นี่วัดสร้างนะครับ รุ่นนี้ผม ผมคิดว่าน่าจะมี เอฟ ซี หลายท่านนะครับ ที่ได้ที่เก็บไปนะครับ ที่ได้ ได้เก็บหาเช่าหาบูชานะครับ รุ่นนี้นะ เหรียญเสมาเจริญพรวัดสร้างนะครับ ที่ระลึกสร้างศาลาวัดห้วยด้วนนะครับ รุ่นรวยรวยรวยนะครับผมรุ่นนี้ นะครับ ก็ หลวงพ่อพัดก็อ่า หลวงพ่อพัดปุญญกโมนะครับผมวัดห้วยด้วนนะครับ คณาจารย์ดังนะครับร้อนแรง ที่สุด แห่งเมืองปากน้ำโพวินาทีนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมนะ เป็นพระเกจิอาจารย์ รูป เป็นเป็นเป็นพระเกจิอาจารย์ รูปหนึ่งเลยนะครับที่มีกระแสร้อนแรงนะครับ ไม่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 มี เกจิท่านใดนะครับ ที่จะ มีกระแสร้อนแรงเท่า หลวงพ่อพัดอีกแล้วนะครับผมนะณตอนนี้นะครับ คือคือต้องเรียกได้ว่า เป็นเกจิดัง แห่งเมืองปากอ่าแห่งปากน้ำโพนะครับผม อีกรูปหนึ่งเลยนะครับที่ สร้างวัตถุมงคลได้ ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้เช่าหาบูชากันเยอะมากนะครับณตอนนี้นะครับผม รุ่นนี้ก็อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ที่วัดสร้างนะครับ หลวงพ่อก็เป็น พระมากด้วย เมตตาธรรมนะครับผมนะ แล้วก็เปี่ยมไปด้วย บุญบารมีนะครับ เรามีลูกศิษย์ลูกหาเคารพนับถือกัน ทั่วทั่วประเทศนะครับผมนะ ปลุกเสกพระนะครับ เยอะมากนะครับไม่รู้จัก น่าจะไม่รู้จะกี่ร้อยรุ่นแล้วนะครับผมว่านะ น่าจะ ไม่ไม่ต่ำกว่าสองร้อยรุ่นแล้วมั้งผมว่านะครับณตอนนี้นะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ เดือน มกราสิงหา นะครับก็ สองสามเดือนที่ผ่านมานี้ก็ตอนนี้ก็ ปลุกเสกออกมา เยอะมากนะครับหลายรุ่นนะครับ แต่ละ แต่ละท่านที่ที่ที่สร้างถวายหลวงพ่อนะครับแต่ละก็สร้าง สร้างท่านหนึ่งก็หลายรุ่นนะครับนะออกมาตามๆกันมาเลยนะ ออกมาเยอะมากนะครับผม ก็ ออกมาติดๆกันเลยนะครับ ใครชอบรุ่นไหน นะครับเช่าหาก็ เอาเอาตามงบนี้ที่ว่านะครับผมชอบรุ่นไหนก็เอารุ่นนั้นนะครับ ไม่ต้องเอาทุกรุ่นก็ได้นะครับผม นะ ชอบรุ่นไหนนะครับ เช่าหาเป็นพุทธคุณนะครับก็เอาอย่างละรุ่นก็ได้ใครมีงบเยอะก็เอาอย่างละรุ่นสองรุ่นก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นต้องตามทุกรุ่นนะครับเพราะตามไม่ทันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าพระหลวงพ่อพัดนี่ปลุกเสกมาเยอะมากนะครับ เยอะมากจริงๆนะครับ อย่างเหรียญนี้ก็ เหรียญเจริญพรวัดสร้างนี่ก็สร้างที่ระลึกสร้างศาลาวัดห้วยด้วนนะครับผม รุ่นรุ่นสามโลยนะครับเอาเป็นว่ารุ่นสามโลยก็แล้วกันนะฮะรุ่นนี้นะ รุ่นนี้หลวงพ่อสร้างเองนะครับผมนะ ตอนออกให้เช่าหาบูชาใหม่ๆก็ ตกอยู่องค์ละ อ่าอยู่ที่ สองร้อยนะครับสองร้อยถึงสามร้อยนะครับผมรุ่นนี้นะ รุ่นนี้อ่าเดี๋ยวมาดูด้านในกันเลยนะครับ เหรียญนี้นะ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับผม อัลปาก้าลงยานะครับเนี่ยรุ่นนี้นะครับ เสมาเจริญพรวัดสร้างนะครับรุ่นนี้นะ ออกใหม่ๆนี่ผมจำได้ผมชอบบูชามาน่าจะประมาณ น่าจะประมาณสองร้อย สองร้อยสามร้อยไม่เกินนี้นะครับนะนะประมาณนี้ครับเพราะว่าผมเอาที่วัดเลยนะครับนี่ผมเอาในวัดเลยนะ นี่ผมเช่าหานี่ผมไป ไปปิดมาที่วัดเลยนะครับผมไป ช่วงนั้นยังมีนะครับเพราะว่าพระเพิ่งออกนะครับ เนี่ย ก็จะเป็นอ่า รู้สึกว่าผมจะลุ้นเนื้อมานะลุ้นเนื้อมาแล้วได้ ได้เป็นเนื้อนี้ลงยานี้นะครับ ลงยาพื้นสีเขียวนะครับลงยาขอบแดงนะครับลงยาจีวรนะครับ ลงยาข้างบนเป็น เป็นสีแดงสีน้ำเงินนะครับผมนะลาย อักขระตรงนี้นะ ตรงนี้จะเป็นลูกไก่นะครับผม มาส่องดูนะ เหรียญนี่สวยมากนะครับเหรียญนี้บอกได้เลยนะ คือรุ่นวัดสร้างนี่ก็เป็นรุ่นหนึ่งที่น่าเก็บน่าสะสมนะครับ นะเหรียญก็ สวยนะครับ ลงยาครับลงยาสวยนะครับลงยาคุยพื้นด้วยนะครับด้านหลังนะ จีวรนะครับ ด้านตรงสังฆติหลวงพ่อก็ เป็น เขียนว่า เขียนว่าพอรอหรือเปล่านะครับบัตร เห็นไม่ค่อยชัดนะครับเดี๋ยวแป๊บนะครับ นี่ครับนะประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นวททนะครับผมนะ น่าจะเป็นวททนะครับอันตรงนี้นะครับตรงสังคติหลวงพ่อนะครับ ที่เนี่ยเขาตีต่อโค้ดทททวททนะครับวัดฐานทหารนะครับผม ตัวย่อนะครับตัวย่อวัดนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ สวยนะครับเป็นเหรียญอีกหนึ่งเหรียญที่สวยเลยครับด้านล่างก็จะเป็นไก่นะครับ เนี่ย เป็นไก่หนึ่งตัวนะครับผม นะ พิมพ์เสมานะครับพิมพ์เสมานะครับ ด้านหลังก็เป็นยัน นะครับ เดี๋ยวผมเอากระดาษนี้ออกก่อนนะ จะได้เห็นด้านด้านหลังได้ชัดเจนนะ ด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับผม ด้านหลังประมาณนี้นะครับยันนะครับ ต่อโค้ด พอพานดาวกระจายนะครับผม พอพานดาวกระจายนะครับ เลขรหัสโค้ดสองเจ็ดเจ็ดนะครับผม รหัสโค้ดสองเจ็ดเจ็ดนะครับ นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ยันนะครับผมสวยงามนะครับเลข ขอบเหรียญนะครับ นะครับ มีขีดตรงนี้นิดนึงนะครับพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ดูนะครับนะ ขีดตรงนี้ชัดเจนนะเป็นเป็นขีดแบบว่าไม่ได้ลึกนะครับเป็นขีดแบบ ไม่ใช่ขีดลึกนะครับเป็นขีดแบบว่า นะครับเป็นเป็นเส้นสายฝนอะไรนะเต็มเลยนะ ขีดนี่นูนขึ้นมานะครับเห็นชัดเจนนะเด่นเลยนะตรงนี้นะ นะตัวยันก็จะประมาณนี้นะครับผม นะครับ หลวงปู่พัดนะครับนะ เขียนว่าหลวงปู่พัดนะครับ ปุญญกาโมนะครับ อายุเก้าสิบเก้านะครับผมอายุเก้าสิบเก้าปีนะปีที่แล้วนะครับ วัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ สร้างปีสองพันห้าร้อย สองห้าหกสี่นะครับผม ก็เหรียญพระนี่เป็นของปีแล้วนะครับเป็นเป็นของปีที่แล้วนะครับ เก้าสิบเก้านี่นะฮะ ปีที่แล้วแต่มาน่าจะออกปีนี้นะครับ นะออกปีนี้นะ ว่าปีนี้หลวงพ่ออายุหนึ่งร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้เขียนว่าอายุ เก้าสิบเก้าอยู่นะครับจะเป็นเหรียญเป็นปีที่แล้วแต่ออกปีนี้นะ น่าจะประมาณนี้นะครับผม เหรียญนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญเลยเป็นกระแสร้อนแรงนะครับ เป็นกระแสร้อนแรงของตอนนี้เลยนะฮะ ก็ น่าเก็บน่าสะสมนะครับ นะ เหรียญวัดสร้างเองนะครับ รุ่นนี้ ชื่อรุ่นก็เป็นสิริมงคลแล้วครับนะโรยโรยโรยนะครับนะ สามโรยนะฮะ เป็นอีกหนึ่งหนึ่งเหรียญที่น่าเก็บน่า เช่าหาบูชานะครับสะสมนะครับ มันข้างหน้าก็จะเป็น มีกระแสที่ร้อนแรงขึ้นกว่านี้นะครับนะ นะตลับ นี่ครับ ตลับเขาก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ สีฟ้าสดใสเลยสวยงามนะครับตลับ แล้ว แล้วตลับพระนี่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับไม่ค่อยหลุดนะฮะ นะ คือตลับ ตลับวัดนะครับ ถ้าเป็นวัดสร้างนะครับตลับพระจะ แข็งแรงมากนะถ้าเป็นรุ่นที่ว่า ถ้าเป็นรุ่นที่แบบ มีกระแสแบบดังๆราคาแพงๆอะไรอย่างนี้ ตลับพระนี่แบบต้องเรียกได้ว่า คือหลุดลุ่ยนะครับนะห่วยแตกมากนะ แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญพระที่ไม่ไม่ค่อย อ่าคนไม่ค่อยสนใจอะไรเงี้ยเป็นที่ที่ไม่ค่อยดังไม่ค่อยร้อนแรงเท่าไหร่นะ นะก็ตลับพระก็จะแข็งแรงนะ ไม่รู้เกี่ยวอะไรกันนะ แต่ว่าผมสังเกตดูแล้วนะ ตลับพระนี่จะจะจะแข็งแรงหมดนะเนี่ยนี่ก็วัดสร้างนะรุ่นนี้นะ ตลับพระก็ไม่ได้หลุดเลยเลยนะแข็งแรงนะ นะ แต่ก็ตลับพระนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเป็นส่วนหนึ่ง นะครับเท่านั้นนะฮะ ส่วนสำคัญคืออยู่ที่ตัวพระนะครับอยู่ที่เหรียญนะครับ หรืออยู่ที่รุ่นนะครับ นี้อัปปาก้านะครับผม สองเจ็ดเจ็ดนะครับ รหัสโค้ด ลงยาสวยเลยครับสีเขียว เขียวฉ่ำเลยครับนะ ลงยาพื้นเขียวฉ่ำเลยครับนะ ก็เป็นวัดอ่าเป็นพระที่ เป็นเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เป็น ที่น่าเก็บน่าสะสมนะครับเป็นรุ่นอ่าวัดสร้างนะครับนะ ครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับนะ ประมาณนี้ก็ไม่ได้สร้างเยอะนะครับผมบอกไว้เลย ถ้าถ้าวัดสร้างนี่ไม่ได้สร้างเยอะนะครับ นะรุ่นไหนที่วัดสร้างนี่นะฮะ ไม่ไม่ได้สร้างเยอะเลยนะครับ ไม่กี่ไม่ไม่กี่สิบลังเองนะครับ อาจเปิดไม่ไม่ถึงร้อยลังนะครับผมนะ คือคือสร้างน้อยครับสร้างน้อยนะครับนะ ส่วนมากเขา จะสร้างเยอะๆก็คือเป็นพระที่ว่า สร้างถวายหลวงพ่อมากกว่านะครับที่ที่ไม่ใช่ไม่ใช่พระไม่ใช่พระวัดนะครับไม่ใช่วัดสร้างนี่นะ ก็จะสร้างหลายร้อยลังเป็นนี่ครับเป็นพันลังก็มีนะ เป็นพันพันลังนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญที่วัดสร้างนี่จะ <coughs> สร้างน้อยนะครับต้องต้องรีบเก็บเช่าหาบูชากันนะครับไว้นะครับ โอเคครับก็รุ่นนี้ เอามารีวิวให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ อีกหนึ่งรุ่นที่น่า เช่าหาบูชาน่าเก็บสะสมนะครับผม ผมก็มีไว้นะครับมีไว้ ไม่ไม่ได้เอามาเยอะด้วยนะครับรุ่นนี้นะ โอเคครับก็รุ่นนี้ใครเข้ามาดูคลิปก็ใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมนะ ครับ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ เมื่อกี้ผมลืมมาให้ดูนะครับเมื่อกี้ รุ่น รวยรวยรวยนะครับ คือที่จริงมีอยู่ ที่จริงมีสองแบบนะครับผม ตลับนี่มีสองแบบนะครับ แต่ว่าเป็นวัดสร้างเหมือนกันนะครับวัดสร้างเหมือนกันนะครับ นะ รุ่นเดียวกันนะครับแล้วก็วัดสร้างเหมือนกันนะครับแต่ว่า มีมีสองตลับนะครับ คือเป็นแบบทึบกับแบบใสนะครับผม แล้วเหรียญก็ นะตลับนี้เหรียญนี้นะครับ อัลปาก้าเหมือนกันคืออันนี้ลงยา ลงยาพื้นอ่าม่วงนะครับลงยาพื้นม่วง ขอบเขียวลงยาจีวรเหมือนกันหมดนะครับทุกอย่าง นะครับทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ เพียงแต่ว่า ตลับแตกต่างกันที่ตลับพระเท่านั้นนะฮะ ในโค้ดของเหรียญนี้ก็ น่าจะสองนะครับ สองศูนย์เก้านะครับผม เลขโค้ดเหรียญนี้สองศูนย์เก้านะครับ นะครับ ก็คือเนี่ยครับเหรียญพระ นี่นะครับ นะ คือเหมือนกันนะครับเหมือนกันเลยนะ เหมือนกันเลย เป๊ะเลยนะครับ เพียงแต่ว่า แตกต่างกันแค่ตลับพระแค่นั้นเองนะ นี้ นะครับแตกต่างแค่ตลับพระแค่นั้นเองนะครับแต่ว่ารุ่นนี้เหมือนรุ่นเดียวกันนะครับ รวยรวยรวยนะครับรุ่นนี้เจริญพรสอง นะครับ นี่ก็ ที่ระลึกสร้างศาลาวัดห้วยด้วนนะครับ แต่ว่า ตลับแตกต่างกันแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าเล่นรุ่นนี้เหมือนกันนะ นะครับ ผมก็ไปปิดผมก็ไปไป บูชามาพร้อมกันนะครับสองรุ่นสองเหรียญนี้นะก็บูชามาพร้อมกันเลยนะครับ พอออกเนี่ยหกสี่ครับนะ มาพร้อมกันเลยนะครับแต่ไม่ได้เมื่อกี้ลืมลืมรีวิวให้ดูนะครับ นี่ ก็ไปไปบูชามาในจากในวัดเลยนะครับนะบูชามาจากในวัดเลยนะครับ โอเคครับผม เหรียญเจริญพรวัดสร้างนะครับผม ได้ บูชามาที่ที่ตอนนี้ ที่อยู่ข้างหน้านี่ก็คือ ที่อยู่หน้าหน้าข้างหน้า เอฟ ซี นี่ก็คือมีสามเหรียญนะครับนะ มีสามเหรียญนะ นะครับ เนี่ย เมื่อกี้ผมมารีวิวเหรียญเดียวนะครับ จริงๆผมมีสามเหรียญเลยนะครับแล้วสามเหรียญเนี่ย สังเกตดูตลับครับไม่เหมือนกันสักตลับเลยครับนะ แต่อันนี้ผม ก็ไปเอาในวัดมาเลยนะครับไปเช่าหาบูชาที่วัดมาเลยครับตอนที่พระออกใหม่ๆเลยนะ เอามาน่าจะเอามาอย่างละเหรียญนะครับนะ คือเป็นเสมานะครับเจริญพร เสมาวัดสร้างเหมือนกันหมดเลยครับนะ เนี่ยรุ่นรุ่นรวยนะครับรวยรวยรวยนะครับ สร้างศาลาร้อยปีหลวงพ่อพัดเหมือนกันนะครับเนาะ นะฮะ เหรียญนี้เป็น เป็นเป็นทองทิพย์ซาตินครับ นะทองทิพย์ทองทิพย์ซาตินนะครับ หลังก็เหมือนกันนะครับนี่รหัสโค้ด สี่สี่สี่ครับ ตองสี่ครับ เหรียญนี้ ก็เหรียญนี้ก็ลืมบอกไปว่าจัดสร้างน้อยนะครับนะน้อยอยู่นะครับ นะ เป็นเป็นอีกอีกหนึ่งหนึ่งเหรียญเลยครับที่สวยงามนะครับมีกระแสร้อนแรงนะครับ นะมีกระแสร้อนแรงนะครับ พระวัดนะฮะวัดสร้าง นะครับสร้างน้อยนะครับสร้างแค่ห้าสิบลังนะครับผมนะ สร้างแค่ห้าสิบลังนะครับ ลังหนึ่งก็อยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยองค์ประมาณนี้นะครับ ลังหนึ่งก็ตกอยู่ประมาณร้อยองค์ประมาณนี้นะฮะ สร้างห้าสิบลังนะครับรุ่นนี้นะ ห้าสิบลังเองนะครับไม่เยอะเลยนะครับน้อยมากนะฮะ ตอนนี้ก็หมดแล้วครับผมเชื่อได้เลยว่าหมดแล้วครับไม่มีแล้วนะ นะ ที่วัดนี่ไม่มีแล้วแน่ๆนะครับเพราะว่า สร้างน้อยเหลือเกินนะครับ นะ โอเคครับก็ปิดคลิปจริงๆแล้วนะครับครั้งนี้นะ นะ โอเคครับ